ใช้เท้าอีนะคะ ใช้เท้าอีครัวบ้านอ้อยค่ะ อันนี้นึ่งสุกแล้วนะคะ พร้อมมารับประทานได้เลยนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะเอาไปทอดก็อร่อยค่ะ ไชเท้าอีมีส่วนผสมของหัวผักกาดนะคะ หรือว่าคนจีนเรียกหัวไชเท้านะคะ เอามาปอกเปลือกนะคะ แล้วก็ขูดให้เป็นเส้นนะคะ เราจะต้องเอ่อบีบเอาน้ำเขาออกด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ส่วนผสมของถั่วลิสงต้ม ใส่แป้ง และว่าถ้าเราได้เจียวหมูนะคะ เจียวน้ำมันหมูนะคะ เราก็จะได้กากหมู แล้วก็ใส่กากหมูลงไปด้วย ถ้าชอบกุ้งแห้งก็ใส่กุ้งแห้งลงไปด้วยนะคะ เอามาขยำรวมกันแล้วเราก็ใส่ถาดนึ่งนะคะ เมื่อนึ่งสุกแล้วเนี่ยเรารับประทานได้เลยนะคะ ทานกับซอสพริกศรีราชาค่ะ หรือว่าบางคนก็อาจจะหั่นนะคะ หั่นเป็นชิ้นแล้วก็เอาไปทอดนะคะ ก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ไชเท้าอีนะคะ ครัวบ้านอ้อยค่ะ